สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.7.2 ฮะ วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านฮะพอดีว่าอัดไปแรกๆมัน fail ผมไม่เสือก สร้างใกล้เสร็จแล้ว เนี่ยฮะ ทีนี้เราจะมาสร้างต่อให้เสร็จนะครับ ก็ไม่สวยอะไรฮะ แล้วก็ อะไรอะ แบบแนวไทยๆอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมไปทำหลังคาก่อนแล้วกัน หลังคานี่ผมจะใช้หินนะฮะ เนี่ยบล็อกนี้นะฮะ เขาเรียกว่าบล็อกอะไรบล็อกอิฐบันไดอิฐ วางไปเลย นะครับ บันไดผมก็จะวางอย่างนี้นะฮะ แบบธรรมดา โอเค อย่างนี้นะฮะ ว้าวว้าว ตรงนี้ก็ ทำอ้อมไปเลยนะครับ โอ้ยว้าวอะไรทียัง วางรัวๆแล้วกัน โอ้ย ค่อนข้างแหลกหน่อย ค่อนข้างก็เป็นแบบนี้ ถ้ามีการอะไรก็ขอโทษด้วยนะฮะ ก็เป็นคลิปแรกนะฮะ ก็อาจจะดูเงียบๆนะฮะตื่นเต้นนะฮะ มันค่อนข้างยากวางนะฮะไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ หลังคาเราก็วางสลับไปเลยฮะ อยากทำตามก็นะฮะดูคร่าวๆเอาละกันนะฮะ ก็เป็นคลิปเฟลนะฮะเอามาให้ดู แบบว่าสวยๆงามๆนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็นะฮะยังไม่มี channel เป็นของตัวเองฮะ ถ้าคลิปนี้ คนถูกใจมากมายก็จะทำ channel ของตัวเองเลยนะฮะ ก็กลัวว่าทำมา channel แบบว่า คนดูไม่เยอะงี้มันรู้สึกยังไงไม่รู้นะฮะ ก็ขอดูพิจารณาดูคนก่อนแล้วกันนะฮะ ผมจะใช้กรวดแล้วกันนะ ผมหากรวดอยู่ไหน เนี่ยเอากรวดแล้วก็ เอา อยู่ไหนนะ ดิน เอาแค่กรวดก็พอ ก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็วาง แซนไปทรายมาเอง วางตรงนี้หน่อยฮะ จะตารางมาคอสอยู่แล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็จะวางพวก ดอกบงดอกไม้ฮะ เดี๋ยววาง นี่ ตรงนี้ครับ รอบบ้านเลยนะฮะ วางไว้เพื่อมีคนมาแอบดูเราว่าเอ้ยนายทำอะไรอยู่เหรออะไรเงี้ย เลยนิดหน่อย แล้วคราวนี้ผมก็จะ ตกแต่งข้างในแล้วกันนะฮะแล้วแต่จะตกแต่งนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องเก็บของ อ๋อมีกับดักนะ เพื่อให้กล่องมันวางติดชิดๆกันนะฮะ เราจะวางกล่องติดกันไม่ได้ฮะนะมันจะเหลือไว้ช่องนึงใช้กล่องกับดักนะฮะ ผมเล่นแบบเซิร์ฟอะไรเงี้ยผมก็ใช้กล่องแบบนี้แหละครับ เพื่อแบบว่าให้มันดูสวยงามกล่องติดกันอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของคร่าวๆนะ เราไปทำ ที่ เหมือนที่วางของแล้วกันนะฮะ อย่างนี้กันนะ แล้วแต่คนทำก็เลยฮะไม่บังคับนะฮะ เดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นพวก อุปกรณ์เผาอะไรแล้วกันฮะ ขอคิดก่อนนะ วางตกข้าวเกิน ตรงกลางแล้วกัน ตกแต่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็วางสลับข้างบน มันอยู่ไหนเดี๋ยวผมหาไม่เจออ๋ออยู่นี่ ก็ประมาณนี้ฮะ ทางเข้าก็จะเป็นเดี๋ยวตรงนี้ทำโต๊ะกินข้าวแล้วกันนะ ต้องการสลับกับประตูนะฮะ แล้วก็รั้ว แล้วก็แป้นกินข้าว ใช้โต๊ะกินข้าวเอาเป็น ไม่เอาเป็นรั้วแล้วกันนะเอาเป็น อย่างนี้แล้วกัน ดูตามมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ ไป นะครับ อย่างนี้นะ ก็อย่างนี้นะฮะ หรืออยากจะทำยาวออกมาเลยก็ได้ฮะ เดี๋ยวตรงนี้ครับก็อยากจะตกแต่งแล้วเดี๋ยวผมจะตกแต่งตรงนี้แล้วกันนะ เอา จำ ที่วางดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยกันนะ ผมหานี่ หิน แล้วแต่คนชอบดอกไม้ผมชอบต้นนี้ฮะ เดี๋ยวทางเข้าผมจะทำเป็นแบบว่า ชั้นวางรองเท้านะฮะ มาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ทำแบบ แล้วก็ประตูนะฮะ เหมือนตู้เก็บรองเท้านะฮะ แล้วตอนนี้ก็ ทำเป็นที่วางต้นไม้แล้วกัน ตรงนี้ไม่ต้องแล้วกันนะ แล้วก็วางกระถางต้นไม้ ดอกนี้ ก็อย่างนี้ครับ เรามาชั้นสองกันเลยครับทำที่กั้นบันไดก่อนนะฮะ ก็จะเป็นทางขึ้นนะนี่ก็จะทำเป็นห้องนอนฮะ ห้องนอน <laughs> กระจกรอบทิศเลย เดี๋ยวห้องนี้ก็แล้วแต่คนจะตกแต่งแล้วกันฮะ งั้นผมจะทำห้องนอนเลยดีกว่า ห้องนอน ห้องนอนนอนไม่ได้นะ ไม่รู้ทำทำไม นี่เลยห้องนอนเนี่ย ละลาย กำเบย ไม่เป็นไรเราไม่คิดนะ เก็บประมาณนี้ก็ได้นะเดี๋ยวตรงนี้ เราจะวางเป็นพวกเครื่องเสียงดนตรีอะไรพวกนี้กันนะฮะ ไว้คนเวลาไว้กวนคุณเวลาตอนนอนฮะ โต๊ะค้าไว้บนนี้ได้ วางตรงมุมนี้ ทำไม้ก่อน วางตกแต่งอะไรก็ได้ฮะ ผมจะวางกระถางต้นไม้ไว้ ตื่นมาได้กินลมกินดอกไม้ ตรงนี้เป็น ห้องนอนนะคร่าวๆ ตกแต่งอะไรอีกดี นะครับ งั้นเอาเป็นกรอบรูปไปกัน กรอบวาด นี่ creeper ตกมาตื่นมาตกใจไอ้ creeper ผมอยากได้รูป ภูเขาอ๋อนี่ไงได้พอดีเลย ก็ตรงนี้กะว่าจะทำเป็นห้องทีวีฮะแต่บ้านไม้คงจะว่า ทีวี บ้านไม้มีทีวี นะครับผม ตื่นมาเจอหัวตัวเองมองอยู่ที่นอนจะตกใจไหมนะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมขอทำตู้เย็นก่อนแล้วกัน ตรงนี้มืดจัง ไฟสักนิดสักหน่อยไม่เป็นไรนะ เหมือนเกี่ยวท็อตเอาไว้ฮะไม่ให้ท็อต เราคว่ำลงมา แต่ไมคราฟไม่เป็นอย่างนั้นฮะทำเหมือนดูเหมือนชีวิตจริงหน่อย เหล็กอะไรบ้างอยู่หัวหินนะวันนี้แตกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำที่ล้างมืออีกนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างมืออะไรตรงนี้ก็เป็นตู้เย็น โอเคตรงนี้ได้อยู่ครับ แค่ตู้เย็นได้ แล้วก็ทำที่ล้างมือ แล้วก็ ทำแบบเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะ ใช้ขนแกะนะฮะแต่ผมจะไม่ใช้งั้นนะ ใช้บล็อกสีฟ้าแล้วก็บล็อกสีแดง อย่างนี้ดีกว่า ครับผม คราวนี้ก็ เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จเอาดื้อเลย นะ ก็คร่าวๆบ้าน ชื่อว่าอะไรดีเป็นบ้านไม้ กลางดงป่าแล้วกันนะฮะ ใครยังไม่สร้างบ้านกลางดงป่าก็ไม่รู้นะแล้วแต่คุณแล้วกัน ครับผมก็ ถ้า คลิปนี้มีคนดูมากหรือมีคน มาชมมาติอะไรก็ ครับมากๆก็ผมก็จะทำ channel เปิด channel เลย ผมกลัวแบบว่าทำมาแล้วแบบคนดูไม่เยอะ ก็เลย มาลง แบบของแฟนแล้วกันนะฮะ ครับขอบคุณครับที่ติดตามชม